ก่อนพี่ฟิล์มแรงจังเลยพอแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ไปอีกแล้วสุพรรษา ได้ได้ติดมือด้วยนั่น ได้กล้วยด้วยโอ้ไปเอากล้วยมาจากไหนเนี่ย พี่ฟิล์มรอด้วย วันนี้มีเล่นโคลนด้วยครับ มีเล่นโคลน พี่ฟิล์มจ๋า สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family Srithapthai ครับผม Welcome to Family Srithapthai Channel. Hello Fan Club เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านครับทุกๆคนครับ ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผม สุพรรษาวันนี้ จะอ้อนพี่ฟิล์มยังไงดีพี่ฟิล์มจะกลับบ้านไปโรงเรียน เออ ส่งเสียงแล้ว ส่งเสียงเกินๆแล้วครับ อ่ารู้ว่าพี่ฟิล์มจะกลับบ้านพี่ฟิล์ม มาเล่นตรงนี้ จอดแล้วอ้าว เล่นกันก่อนเล่นกันก่อนจะอ้อนยังไงวันนี้ พี่ฟิล์มจะไปโรงเรียน โอ้โห ส่งเสียงส่งเสียง พี่ฟิล์มจะไปโรงเรียน เหมือน เหมือนอยากจะบอกว่าพี่ฟิล์ม หนูคิดถึง งอนเดินหนีแล้วฟิล์ม ช้างงอนคนนะครับ จะให้บอกอีกกี่ครั้งพี่ฟิล์ม โอ้ ทั้งน้องหมาทั้งน้องช้างครับผมวันนี้ โอ้โหคลอเคลีย คลอเคลียโอ้สุพรรษางอนงอนพี่ฟิล์มแล้ว
มานี่ภาษา
งอน มาแล้วครับมาแล้ว คิดถึงคิดถึงวันนี้งอแงครับงอแง พี่ฟิล์ม ไม่อยากให้ไปโรงเรียน โอ้ โอ้วันนี้งอแงหนักครับงอแงหนักครับ ลั่นเลยครับสามครั้งแล้วครับงอแงหนักมากวันนี้นะครับผม พ่อพ่อแม่แม่จะทำยังไงครับโอ้โหดูครับงอแงหนักครับวันนี้นะครับผม ว้าย ตัวอ้วนเอ้ยเด็กน้อยตัวอ้วน ทำไมถึงงอแงอย่างนี้ ทำไมถึงงอแงอย่างนี้ล่ะคะ เด็กน้อยจ๋า เอาละครับวันนี้งอแงมากเลยพี่ฟิล์มต้องเอาใจนะครับโอ้กอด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 ไปไหนนั่นนะ <laughs> กอดเข้าป่าแล้วกอดคอกอดเบาๆ ไปไหนลกไก่แล้วนั่นนะ <laughs> ออกมา มาพี่ฟิล์มวิ่งออกมาพี่ฟิล์ม
มานี่
มาเร็วพี่ฟิล์มมา มาตรงนี้หนูสามาเร็วมาเร็ว ไม่งอแงนะ ไม่งอแงนะคะมาเร็วมาเร็ว โอ้โหงอนพี่ฟิล์มจัดครับวันนี้ครับ
มาเร็ว
พี่ฟิล์มต้องโอแล้ว
สา
โอ้ลั่นแล้วก็หันหน้าหนีนะครับผม ลั่นแล้วก็หันหน้าหนีนะครับโอ้โหสุพรรษา สุพรรษาเอ้ย เหมือนบอกว่า ไม่อยากให้พี่ฟิล์มไปโรงเรียนเลยอาทิตย์นี้น่ะโอ้โห
สามานี่มา
มามาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็ว เขาจะไปโรงเรียนลูกสุพรรษา เออเดินตามพี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มต้อง ต้องง้องอนก่อนนะครับผม อ่าบอกน้องให้หายคิดถึงก่อนค่ะ
นี่แล้ว
บอกกันก่อนจะกลับบ้าน
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่มา
เออเออเออ พี่ฟิล์มบอกแล้วไงเดี๋ยวมาใหม่ไง ไม่ฟังนะครับโอ้โหงอนครับงอน ระวังเขาไม่เล่นด้วยนะ
ไปแล้ว
ช้างงอนคนครับผม
เอออันนั้นเล่นไม่ได้สาออกมา
ไปพี่ฟิล์มไปแล้วไปแล้วเขาไม่เล่นด้วยนะ ไปแล้ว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  ระวังเขาไม่เล่นด้วยนะ พี่ฟิล์มเจ็บพี่ฟิล์มเจ็บ พี่ฟิล์มเจ็บพี่ฟิล์มเจ็บ โอ้กอดกอดกอด เอาถือโอกาสบอกน้องเลย
เดี๋ยวมาใหม่
เออ รับรู้แล้วเนาะ รับรู้แล้ว หายงอนแล้วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนพี่ฟิล์ม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ งอนอีกแล้วป้าพี่ฟิล์มกลับบ้าน กลับบ้านดีกว่าเออเออพาพี่ฟิล์มกลับบ้านแรงมาก เออเออเออ ไม่สนใจแล้วหนูจะกลับบ้านอย่างเดียว พอแล้วพอแล้วพี่ฟิล์ม ทำไมกอดแรงจังนั่นน่ะ ฮะ ไม่ใช่ทางกลับบ้านลูก ไม่ใช่ทางกลับบ้าน พอแล้วพอแล้วพี่ฟิล์ม กอดพี่ฟิล์มแรงจังเลยพอแล้ว อะไรกันเนี่ย <laughs> พอแล้วสุพรรษาลูก เออเดี๋ยวพ่อไม่รับพี่ฟิล์มมาหาด้วยทำอย่างนี้น่ะ น้องกอดแรงเหรอ
ค่ะ
น้องงอนขนาดนั้นเหรอ
มามา หืม
น้องงอนขนาดนั้นเหรอ ฮะ
มา
ป้าป้ากลับบ้านป้าพอแล้ว
มากลับฝั่งทางนู้นนะ
กลับบ้านเร็วมามามา น่ารักมากครับผม สุพรรษางอนพี่ฟิล์มนะครับ ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า รอเจอพี่ฟิล์มวันพุธ กลับบ้านก่อนนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ค่ะ หนูรอเจอพี่ฟิล์มวันพุธดีกว่า
เดินไปก่อนละ
เขารออยู่ แต่ว่าเขางอนไง เขาน่ารักน่ะ วันนี้ค่อนข้างที่จะงอแงเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ไม่รอพี่ฟิล์มเหรอ เออ วันนี้ทำไมเกลี้ยวกล่อมจังวันนี้น่ะอารมณ์ไม่ดีเหรอวันนี้น่ะฮะ อารมณ์ไม่ดีเลยเหรอวันนี้น่ะ ปังเป็นอะไร ทำไมฉุนเฉียวจังเลยลูกฮะ เออพ่อพ่อไม่รับพี่ฟิล์มมาหาเด้อต่อไปเนี่ย ทำไมอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างเงี้ยเออ ดูเดินไม่รอพี่ฟิล์มนะครับ พี่ฟิล์มเขาไม่ไปพี่ฟิล์มเขาจะไปทางนี้ไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้ว เป็นไงครับวันนี้น้องมีอาการงอแงขนาดนี้ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นห่วงค่ะ
โอ้เป็นห่วงเนาะ ก็ต้องมาสัก จันทร์อังคารพุธ <laughs> โอ้ใบหูตบกล้องเลย คุณพ่อบอกว่าต้องมาสักจันทร์อังคารพุธสายหัวเลย มันมีเวลาได้เรียนนะครับต้องมีเวลาแบ่งเวลาเรียนด้วยครับผมน่ารักมากเลย อ้าวจูจีจูจีแล้วจูจีก่อนกลับบ้านก่อนเร็วจูจีกันก่อนเร็ว อ้าวจูจีจูจี เออจูจี จูจีจูจีรักกันรักกันรักกัน จุบกันก่อนเอา อ่าจุบแล้วเออจุบแล้วจุบแล้ว อ้อนสุดๆแล้วพี่ฟิล์มอ้อนแล้วนะ พี่ฟิล์มงอแล้วงอแล้ว ดัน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  ดันดันดันน่ารักน่ารักเออดันเออเออ กอดกันกอดกัน หายงอนนะคนดี กอดกันกอดกัน หายงอนหายงอน เฮ้ยโล่งใจซะแล้ว โล่งใจสักทีหายงอนแล้ว โอเคนะครับ น้องฟิล์มก็จะไปโรงเรียนนะครับต้องกลับบ้านนะครับเย็นนี้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มกับสุพรรษาด้วยนะครับผม วันนี้สุพรรษาค่อนข้างที่จะอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อยนะครับผม เพราะว่าคิดถึงพี่ฟิล์มของเขานะครับเหมือนติดมากนะครับ ห่วงมากยังไม่อยากให้ไปโรงเรียนแต่ก็ต้องไปนะครับเพราะว่าต้องแบ่งเวลานะครับ อ่าต้องมีเวลาเรียนมีเวลาเล่นนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม ในช่อง
Family SRITHAPTHAI ค่ะ
ครับ please subscribe like and share Family SRITHAPTHAI Channel Thank you good luck bye <laughs> ว้าว